สวัสดีครับ พระคำจากสวนสดใหม่ทุกวันก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้เรามาพบกันในบรรยากาศแห่งความเศร้าโศกเสียใจ เนื่องจากเราพี่น้อง ปวงชนชาวไทยนะครับ เราได้สูญเสีย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเราทั้งหลายก็ร่วมกันน้อมถวายอาลัยแด่พระองค์ท่านนะครับ และในบรรยากาศแห่งความเศร้าโศกเสียใจที่ ครอบคลุมทั้งแผ่นดินในเวลานี้ ในฐานะที่ผมเป็นคริสเตียน และเราทั้งหลายที่เป็นคนของพระเจ้า ก็ปรารถนาที่จะ มีส่วนในการที่จะหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันในภาวะที่เราอยู่ในความเศร้าโศกเสียใจ มาก ในเวลานี้นะครับ ซึ่งผมคิดถึงพระธรรม2โครินธ์บทที่1ข้อที่3นะครับ ที่พระคำตอนนี้ได้กล่าวว่าสาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงความเมตตา พระเจ้าแห่งความชูใจทุกอย่าง นั้นเราเชื่อว่า พระเจ้าของเรา เป็นพระเจ้าแห่งความเมตตา และเป็นพระเจ้าแห่งความชูใจ ในท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของพี่น้องปวงชนชาวไทยในเวลานี้ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะ ชูใจ พี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะเวลานี้เราขอระลึกถึง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วย ที่พระองค์ทรงโทมนัส เศร้าโศกพระทัยอย่างมากมาย นั้นในฐานะที่เราเป็นคริสตชนคนไทย ผมขอน้อมถวายคำอธิษฐาน ที่พระองค์ท่าน จะได้รับการชูใจ ที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า และพี่น้องปวงชนชาวไทยก็จะได้รับความชูใจนี้ด้วย ขอร่วมใจกันอธิษฐานในเวลานี้นะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความเมตตากรุณา พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความชูใจบัดนี้ประเทศของข้าพระองค์ได้สูญเสีย ผู้ที่เรารัก ผู้ที่เราเคารพ ผู้ที่เราเทิดทูน และนำความเศร้าโศกเสียใจมายัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และมายังพี่น้องคนไทยทุกๆคนในเวลานี้ ขอพระองค์ที่จะเล้าลมใจชูใจ ของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะได้รับการเล้าลมใจได้รับการชูใจที่มาจากพระองค์ด้วย ข้าพระองค์อธิษฐานขอต่อพระองค์ โดยพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าชูใจพี่น้องทุกๆท่านในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ